ปูฤโขอัญเชิญครุฑารุณปักนนทยราชคนพันนาตุเกณฑ์พระพิลาผู้มีพระคุณด้วยเกรงฤทธาบารมี วันนี้ หมู่มวลข้าพเจ้าวัดดี มีพระยาเมืองมันศรียุทธราชทองคำโน้มนำรายไม่งาม ดอกที่สามได้ ครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้ครับ
นะครับ เดี๋ยวทางคณะพราหมณ์จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ขอทุกท่านเทวาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับ และขอเชิญคณะนักแสดงด้วยนะครับ นะครับก็เป็นภาพที่มีความสวยงามนะครับ สามารถโปรยเข้าไปนะครับ ด้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ การโปรยข้าวตอกและดอกไม้เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำคารวกรรมต่อเทพเจ้าที่จะนำไปเพาะปลูกต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเนี่ยก็จะดำเนินไปสู่ความงดงามและอุดมสมบูรณ์ในภายหลังนะครับนะฮะวันนี้เราก็ขอความกรุณาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสได้โปรยนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับจะขอ ความร่วมมือของทุกท่านณโอกาสนี้นะครับ ก็จะทำให้ งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาแค่คนคนเดียวนะครับ แนวคิดของปราชญ์ชาวบ้านปฏิบัติและประยุกต์ได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็จะก็จะการโปรยในครั้งนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการที่ร่วมมือร่วมใจกันทุกๆคนนะครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันนะครับ แล้วก็มีความงดงามนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมากๆแดดร่มลมตกนะครับ แล้วก็เพื่อให้ท่านรู้สึกมีความร่มเย็นนะครับงานของเราเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ด้านหลังด้านหลังของโต๊ะพิธีนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
โชคลุงแล้วค่ะแล้วคือบ้าน ก็รู้สึกสำนึกและกลับมา
ค่ะ
แต่บางทีก็อาจจะอันนี้ก็ต้องฝากไว้กับคนนะคะว่าเข้าเมืองแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเมืองกันด้วย
แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครด้วยนะคะที่วันนี้ไม่มาก็คือคุณลูกว่าพิจิกานะคะนั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แทนความเชื่อที่งมงายอีกหลายต่อหลายอย่างที่สอดแทรกและซ่อนของอยู่ไม่ว่าคนเราที่สายมูทั้งหลายที่เขาเรียกว่ามูอย่างไม่มีสติ
ใช่
คุณลูกว่าพิจิกาจะเป็นคนที่ถ่ายทอดตัวนี้ให้ตัวละครตัวนี้ชัดเจนในเรื่องของความที่หากหากความเชื่อที่ปราศจากเขาเรียกว่าศรัทธาแล้วมีแต่ความงมงายจะเป็นแบบนี้ในเรื่อง
ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนที่เป็นไอดอลผมหมดเลย
อืม
แล้วก็สัญญาครับว่า จะไม่เทคเยอะครับ
อืม
<laughs> แล้วก็ดีใจครับที่ได้มาถ่ายที่จังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่าผมก็ทำท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาเยือนจังหวัดนี้เป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็มีพี่ๆสื่อแล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ในบทมีภาษาอีสานก็พูดเป็น
ได้แม่นกับแซ่บครับ เหมือนผมอ่ะเป็นคนกรุงเทพที่ ต้องมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ได้เจอหลาย ๆ คน ถ้าเกิดพูดถึงภาษาอีสานก็เดี๋ยวเลื่อนไมค์ไปทางพี่ๆเขาเลยครับ <laughs> ผมจะไม่ค่อยได้พูดภาษาอีสานแต่
อ๋อ คนไหนเป็น
พี่โอดีกว่า
ว่าเหมือนค่อย ๆ ซึมซับไปมากกว่าครับ
นางเอกคนไหน
นางเอกคน
นี่ไง
โอ้เขาเขาดูไม่เหมือนนางเอกเหรอครับ
เขาลิขิตค่ะใช่ไหม มองมอง
ค่ะ
อ๋อ
มองข้ามไปอีกที่หนึ่ง
มองค่ะ
ลองลองพูดถึงความรู้สึกหน่อยฮะ
ก็ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะมีการได้พูดภาษาอีสาน บ้างค่ะ ก็ เออเอาจริงๆก็แอบกดดัน เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานทางภาษาอีสานเท่าไหร่ แต่ว่าจะพยายามพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าพูดภาษาโบราณจากพรหมลิขิตได้นี่คะ
อ่า
อ๋อ
กดดันเลย
ได้เจ้าค่ะ
<laughs>
อึ่งเองนะเจ้าค่ะ
อึ่ง
อึ่งค่ะอึ่งจากพรหม
อึ่งค่ะอึ่ง
เฮ้ย
ลิขิตค่ะ
คนละเรื่อง
เอาเหรอ
อ้าวเหรอ
คนเดียวกันเหรอคะ
อ๋อ เอาคนเดียวกันค่ะแต่แต่เรื่องนี้รับบทเป็นมะลิค่ะ
คนเดียวกัน
นี่รับบทเป็นพันโพ
โอเคผ่านพบ
พี่บามีอะไรพูดใจของเรื่องนี้ไหม
พี่ปาน
พี่จะถามอะไรอะคะ
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงเนี่ยเราเคยเคยมามาร่วมแล้วก็ที่บุรีรัมย์นี่แหละ
ที่บุรีรัมย์ใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยว่ามาทัวร์คอนเสิร์ตตลอดนะคะเมื่อก่อนได้เห็นพัฒนาการก่อนดีกว่านะคะถ้าพูดถึงภูมิภูมิของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยปันเองทัวร์คอนเสิร์ตมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้เห็นบุรีรัมย์เจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าเห็นเป็น
ไม่ขึ้นอีก อ่า
step มาโดยตลอด
อืม
ว่ามีแต่การพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะยิ่งวันนี้นี่น่าจะถึงขีดขีดสุดที่แบบว่าบุรีรัมย์เติบโตเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจนะคะน่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นในการท่องเที่ยวแล้วก็ในเชิงของวัฒนธรรมแล้วก็ปัจจุบันก็คงไปในเรื่องของอาหารแล้วด้วยแล้วปันก็คิดว่าจริงๆแล้วบุรีรัมย์น่าจะมีอะไรที่ซ่อนอีกเยอะมากๆก็อยากให้ชาวบุรีรัมย์นะคะช่วยกันขุดช่วยกันค้นออกมานะคะให้กับจังหวัดอื่นๆเขาได้รู้ว่าเรามีอะไรดีซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็จะทำให้เห็นว่าบุรีรัมย์นั้นมีเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกตัดตอนนะคะยังเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แท้จริงอยู่ที่นี่นะคะก็ฝากสำหรับเรื่อง Magic Seed อันนี้นะคะซึ่งเป็นละครที่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ความบันเทิงนะคะแต่ว่ามีข้อมูลหลายต่อหลายอย่างที่ซ่อนอยู่นั้นและเป็นข้อมูลและเป็นข้อเท็จจริงนะคะก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วย
พี่ออกไปยังไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
อ๋อคนละเรื่องอ่าก็ก็ รู้สึกสนุกมากฮะเริ่มมาเอาใหม่ใจเย็นๆตื่นเต้น อ่า ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่มาที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ของกินเยอะมากเลยยังกินไม่หมดเลย แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นกับการทำงานแต่ตื่นเต้นกับจังหวัดมากกว่าเพราะรู้สึกว่า อ๋อตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าตื่นเต้นไปหมดครับ
หนังแนวนี้เคยเล่นไหมคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
อ๋อเคยครับเคยครับก็ก็มีบ้างครับ
มันมีความแตกต่างยังไงจากที่เราเคยเล่นมา
เอ่ออันนี้ก็คือโอต้องรับบทเป็นเอ่อเอ่อพ่อผายนะครับ ซึ่งมีซึ่ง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 เป็นบุคคลจริง ๆ โอก็ต้องพยายาม อ่า อ่าพยายาม balance character เพื่อให้ดูแล้วคนที่รู้จักพ่อผายก็จะได้รู้ได้ว่าเราเล่นเป็นท่าน แล้วก็นอกจากจะแค่รักษาให้ character เหมือนเนี่ย จริงๆแล้วโอว่าสิ่งที่ท่านต้องการที่จะสอนให้กับคนดูทุกคนในเรื่องของคำสั่งสอน เราก็ต้องส่งให้คนดูเข้าใจแล้วก็ซึมซับให้ได้ด้วย นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง กดดันพอสมควรแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
แล้วกับ
เรื่องนี้สนุกมาก ดีมากและไม่เหมือนใคร ถ้าไม่อยากเหมือนใครต้องดูเรื่องนี้
<laughs> ภาษาอีสานหน่อยนึงที่ได้ข่าวว่าคุณโอเตรียมความพร้อมในเรื่องเกี่ยวกับภาษาอย่างมาก
ไว้รอดูในหนังนะฮะ
แมนแมน
ตอนนี้ตอนนี้พยายามฝึกอยู่ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วโอก็อยากจะพูดให้ได้เหมือนและใกล้เคียงที่สุด ก็ถือว่าเป็นความกดดันมากถึงแม้โอจะเคยเล่น สิบห้าค่ำมาแล้ว แต่นั้นก็ประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ฝึกมากนัก แต่ว่าก็จะพยายาม
เวลาที่เราโปรยข้าวตอกดอกไม้เนี่ยนะครับ โบราณเขาว่าโบราณเขาว่าเราจะต้องโปรยเนี่ยให้ขึ้นสูงเข้าไว้นะครับ แล้วก็ให้งามมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเออ
ฟังเหมือนกับว่าพอรู้จักปราชญ์เครือข่ายปราชญ์ที่เป็นการทำงานที่เป็นปึกแผ่นอย่างต่อเนื่องเนี่ย